หมูไก่ไม่มีก็เรียกให้เอาหมูกล้วยมา เออ
สวัสดีครับวันนี้เราจะทำเมนูหมูสามชั้นผัดใส่น้ำปลาร้านะคะทุกคน ลองดูดิหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง อันดับแรกเราผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะครับทุกคน พริกแกงแล้วก็พริกปั่นนะครับ ผัดให้หอมก่อนนะ หอมแล้วเอาหมูสามชั้นลงนะครับทุกคน เหมือนชั้นลงผัดให้ สุกนะครับ แห้งไปก็เติมน้ำหน่อยนะครับทุกคน เมนูนี้เคยทำครั้งแรกนะครับ ใส่ข่าตะไคร้แบบมะกรูดนะครับทุกคน ผัดให้เข้ากันนะ มันเป็นเมนูนี่มันเป็นน้ำขลุกขลิกนะครับทุกคนไม่แห้งมาก น้ำไม่เยอะเกินไปนะ นี่เราจะหยดน้ำปลาร้าใส่แล้วนะครับทุกคน นี่ใส่น้ำปลาร้าเรียบร้อยนะ นี่เราจะปรุงเครื่องนะครับ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคน จะใส่ผงปรุงรสหน่อยนะ รสดีครับ ใส่เกลือลงไปด้วยนะ เกลือป่นลงไปหน่อยไม่ต้องใส่เยอะน้ำปลาร้ามันเค็มแล้วนะทุกคน ใส่น้ำตาลนิดนึงนะหยอดหยอด ทีนี้พาให้เข้ากันนะครับ พอหมูสุกแล้วเราจะใส่ใบไม้นะครับทุกคน ใบไม้จะมีอะไรจะมีต้นหอม ผักชีนะครับผักชีฝรั่ง3อย่างนะครับทุกคน ให้มันได้กลิ่นหอมมากขึ้นนะครับ ผัดใบไม้ให้สุก แล้วก็เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับทุกคน
หมูไก่ไม่มีก็เรียกให้เอาหมูกล้วยมา
นี่ ทุกอย่างมาลงตัว กลิ่นหอมน้ำปลาร้า
เออ
กลิ่นหอมพริกแกงนะครับ ตักใส่จานเลยนะครับทุกคน